สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Channel Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่น่ารัก ที่ให้กำลังใจต้นอยู่แล้ว และผู้รับชมที่เข้ามาใหม่นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ข่าวร้ายของศัตรู และคนที่อาฆาตคุณ ไพ่ใต้สำรับ ไม่ได้จั่วไม่ได้เลือกขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเองจากการทำคลิปคลิปที่แล้วนะครับ แค่ไพ่ใต้สำรับ ก็ส่อแววความบรรลัยของศัตรูและคนที่เคยอาฆาตคุณแล้วนะครับ มาเรามาดูกัน เขาทำอะไรคุณบ้างนะครับ ศัตรูและคนที่อาฆาตทำอะไรคุณไว้บ้าง เดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยนะต้นสับแล้วนะครับ ต้นสับไปแล้วนะ ก็อย่างที่เห็นสับแล้วแต่ก็ยังขึ้นมานะครับพวกนี้มันร้ายจริงๆ มาครับ ศัตรูและคนที่อาฆาตคุณ ทำอะไรกับคุณไว้บ้างนะครับ <coughs> พวกเขา คิดจะแย่งชิง สิ่งที่คุณมีนะครับ ความโดดเด่น ความสามารถ ที่คุณมี ความสำเร็จที่คุณมี เขาพยายามจะแย่งชิงนะครับ อยากจะอยู่ในจุดที่คุณอยู่ อยากจะได้ในสิ่งที่คุณมี พวกเขา ใส่ความ ใส่ร้ายป้ายสีนะครับ คนที่รักคุณอยู่แล้ว คนที่เป็นกัลยาณมิตรคุณน่ะ เขาก็ ไม่ฟัง เขาก็ไม่เชื่อเรื่องที่ พวกเขา ใส่ความคุณหรอก แต่ว่า คนที่ ไม่ได้รู้จักคนจริงๆนี่สิ โดน ศัตรูและคนที่อาฆาตคุณนะใส่ร้ายใส่ความนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร อยากทำอะไรให้มันทำไปนะครับ ก็ดีเหมือนกัน จะได้คัดคนนะครับ จะได้คัดคนที่เข้ามาในชีวิตเรานะครับ เพราะว่า คนที่เป็นกัลยาณมิตรของคุณจริงๆ คนที่รู้จักคุณและรักคุณจริงๆนะ เขาจะไม่เชื่ออะไรพวกนี้หรอก เขาจะไตร่ตรองก่อนว่า คุณน่ะเป็นคนยังไง แล้วเขาจะรู้ได้เลยว่าสิ่งที่มาพูด ให้พวกเขาฟัง น่าจะเป็นการใส่ร้าย นะครับ ดีไม่ดีกัลยาณมิตรของคุณนะจะ เอาเรื่องนี้มาบอกคุณด้วยนะครับ แล้วก็จะมาเตือนคุณให้ระวังตัวด้วยนะครับ ว่า ไอ้ศัตรูคนนี้ ไอ้คนคนนี้มันอาฆาตคุณอยู่นะครับ ให้คุณระวังตัวนะครับ <coughs> พวกเขา พยายามจะ ตัด ท่อน้ำเลี้ยงคุณ พยายามจะ ขัดขวาง การได้รับสิ่งดีๆของคุณ พยายาม จะขัดขวาง ไม่ให้คุณได้รับการอุปถัมภ์ ไม่ได้รับการช่วยเหลือ พวกเขา พยายาม ทำให้คุณเสียความสดใส เสียความสุขในตัวเองไป พวกเขา ขัดขวาง ความสำเร็จของคุณทุกๆทาง เขารู้แล้วแหละ เขาเห็นแล้วแหละว่าคุณมีแววที่จะสำเร็จได้ในโปรเจกต์นั้นๆที่คุณกำลังจะทำ เขาเลยขัดขวาง เขาไม่อยากให้คุณได้รับสิ่งนี้ มาดูกันครับ ข่าวร้ายของศัตรูและคนที่อาฆาตคุณนะครับ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวต้นอ่านให้ทีเดียวนะ เดี๋ยวต้นอ่านให้ทีเดียว เดี๋ยวคุณดูหน้าไพ่ไปก่อนนะครับ คุณดูหน้าไพ่ที่ขึ้นไปก่อน โอ้ต้นขอสะใจกับพวกคุณด้วยได้ไหมเนี่ย โอ้ มา เอาแล้วนะ ข่าวร้ายของศัตรูและคนที่อาฆาตคุณ อย่างแรกเลย ที่เขาพยายามจะแย่งชิงความเด่นความดังของคุณ พยายามที่จะแย่งชิงสิ่งที่คุณมี อยากจะได้อยากจะเป็นเหมือนคุณบ้าง ขอโทษทีวะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อวยพรให้มึงนะครับ โชคไม่เข้าข้างเขาแล้วครับ นะ พรพรนี้ ถ้าสิ่งที่เขาต้องการจากคุณนี้นะครับ คือพรข้อหนึ่งนะครับ พรข้อนี้เขาจะไม่ได้รับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจะมาสนับสนุนคนชั่วอย่างมันล่ะ <coughs> พวกเขาจะเจออุปสรรคใช้ชีวิตลำบากอย่างลากเลือดเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะ งานหยาบงานยุ่งแน่ๆนะครับ จะผ่านไปได้ แต่ละอย่างหนักนะครับ ยากนะครับ ลากเลือดนะครับ ดูสิ กว่าจะเป็นไปได้ กว่าจะผ่านไปได้ มันไม่ราบรื่นนะครับ ทำอะไรก็ไม่ราบรื่นหรอกนะครับ <coughs> มันก็เป็นผลกรรมที่ทำกับคุณไง พยายามจะขัดขวาง ไม่ให้คุณได้รับความสำเร็จที่คุณควรจะได้รับไง ไอ้คนพวกนี้มันก็ต้องได้รับกรรมของมันเช่นกันนะครับ โอ้โห หน้าไพ่นะ ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะเนี่ย แล้วยิ่งโดยเฉพาะใบนี้นะ นี่มันกรรมของมันชัดๆ พยายามจะตัดท่อน้ำเลี้ยงคุณ พยายามจะตัดขาดขัดขวางสิ่งที่คุณได้รับอยู่ พยายามจะขัดขวางไม่ให้คุณได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ เวรกรรม นะครับ คนคนหนึ่งเนี่ยเขาทำมาหากินด้วยวิธีสุจริตนะ คนคนหนึ่งเขา ทำมาหากินด้วยวิธีสุจริต ทางทำมาหาได้ของคนแต่ละคนน่ะ เขาอยู่เขากินเขาหาทำมาหากินเพื่อเลี้ยงปากท้องเพื่อคนที่เขารักนะครับ แต่พวกมันน่ะ จะมาตัดท่อน้ำเลี้ยงคุณ จะมาขัดขวางไม่ให้คุณน่ะ ได้รับในสิ่งที่คุณควรได้รับเนี่ย ตัดท่อน้ำเลี้ยงน่ะ สิ่งที่คุณทำมาหาได้น่ะ คุณก็เอามาเลี้ยงปากท้องคุณน่ะ ก็เอามาเลี้ยงปากท้องคนที่คุณรักน่ะ แต่พวก คนเหล่านี้ พยายามจะมาทำลายสิ่งนี้ นะครับ จิตใจมันทำด้วยอะไรนะครับ แล้วเวรกรรมที่พวกมันจะได้รับนี่เลยครับ อัตคัด ขัดสนเรื่องการเงิน ชักหน้าไม่ถึงหลัง บางคนเป็นหนี้ด้วยซ้ำนะครับ ไม่มีใครอยากคบ ไม่มีใครอยากคบเลย จะไม่มีการ ร่วม งาน จะไม่มีการร่วมมือกันอย่างจริงใจ กับคนพวกนี้ คนพวกนี้ พฤติกรรมของเขา มันส่อแววมันบ่งบอกว่าคบไม่ได้ คนรอบข้างคนอื่นๆ เขาก็รับรู้ได้เช่นกัน ไม่ได้มีแค่คุณ พฤติกรรมที่มันไม่น่าคบอย่างที่พวกเขาทำกับคุณเนี่ย ใครๆเขาก็รับรู้ได้มันปกปิดกันไม่มิดหรอก มันส่อแววตั้งแต่คำพูดยันพฤติกรรมเลยนั่นแหละ แล้วคนอื่นเขามาเจอ เขาก็คงรู้แหละว่าคนอย่างพวกมันนะคบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ย จะไม่ได้รับการ ตอบรับ จะไม่ได้รับการ ร่วมมือร่วมงานอย่างจริงใจนะครับ จะไม่พบมิตรที่จริงใจนะครับ เป็นคนแบบนี้ นะครับ อยากจะได้ สิ่งที่คุณมี อยากจะเป็นอยากจะมีอย่างคุณบ้าง มันไม่มีวันนั้นหรอกนะครับ ไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าได้มาถ้าแย่งชิงสิ่งที่คุณมีไปได้จะดีใจมากๆเลยใช่ไหม ไม่มีนะครับ ไม่ได้นะครับ อันเนี้ย อย่าหวังเลยว่าจะได้นะครับ ไม่ได้หรอก ไม่มีวันที่ได้เฉลิมฉลองจากการแย่งชิงหรอก นี่คือข่าวร้ายของศัตรูและคนที่อาฆาตคุณนะครับ มาครับ คำแนะนำหรือคำอวยพรก็ได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับอืมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่เป็นคำอวยพรนะ <coughs> สำหรับคลิปนี้เป็นคำอวยพรนะครับ ไพ่อวยพรนะครับ จากนี้คุณจะเจอสิ่งที่ถูกใจคุณมากๆนะครับ จากนี้จะพบความสุขที่เมื่อคุณได้รับแล้ว คุณจะถูกใจมากๆ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ ความเป็นธรรมจะบังเกิดผลนะครับ สิ่งที่ไม่แฟร์ที่พวกเขาทำทุกอย่าง คุณจะได้รับความยุติธรรมนะครับ และ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่พวกเขาพยายาม จะทำ กับคุณนะครับ คุณจะรอดพ้นนะครับเขาจะไม่สามารถแตะคุณได้แม้แต่ปลายเล็บนะครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะมึง พยายามจะทำคุณขนาดนี้นะครับ พยายามที่จะทำร้าย อาฆาตคุณขนาดนี้นะครับ แล้วทำคุณได้ไหม ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เลยแม้แต่ปลายเล็บ แล้ว โทษนะ นอกจากจะทำอะไรคุณไม่ได้แล้วคุณยังจะได้สิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกใจสุดๆสิ่งที่ได้ไปแล้วมีความสุขสุดๆด้วยนะครับ และความไม่แฟร์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวความยุติธรรมจะปรากฏนะครับ รอดูได้เลยนะ รอดูได้เลยเดี๋ยวความยุติธรรมจะบังเกิดนะครับ รอดูได้เลยว่าพวกนั้นจะเจออะไรบ้างนะครับ ข่าวร้าย ของพวกนั้นก็อย่างที่ต้นอธิบายไปแล้ว และนี่คือคำอวยพร สำหรับคุณนะครับ มา มาถึงตรงนี้แล้วต้นขอบพระคุณสำหรับการสละเวลา มารับชมผลงานของต้นนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมโฆษณา ขอบพระคุณสำหรับการกด Super Thanks ขอบพระคุณสำหรับการคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจต้นนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่ต้องการ อยากจะดูดวงส่วนตัวกับต้นนะครับสามารถอ่านรายละเอียดที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ต้นได้แปะรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ